Phantom Collection นะครับ149,000 บาท มีแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวเซลฟิลพาไปดูครับผมเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าครับคันนี้เป็น Phantom Collection นะครับสีเทาแลมโบนะครับสีใหม่ของเราเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าคันนี้จะใส่เป็นของงานน้ากมลนะครับ KM Racing นะครับก็ทรง A ผ้าลาย F1 นะครับเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนกระจังหน้าคันนี้นะครับเป็นโลโก้อีซูซุนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้า 2 ชิ้นนี้ก็จะเป็นออกสีดำเงาเป็น gloss black เนาะครับพร้อมไฟตัดหมอกครับไฟหน้าไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับให้ทั้งข้างหน้า 4 จุด แล้วก็เป็นข้างหลังทั้ง 4 จุดนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้าง สำหรับคันนี้นะครับด้านข้างลูกค้าเลือกใส่เป็นล้อนะครับ TE 37นะครับสีดำเงาเนาะ เลเซอร์แดงนะครับ เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็รัดด้วยยาง Nitto นะครับ 420 SD นะครับขนาดยาง 265 60 นะครับ R18 นะครับก็จะมีตกแต่งด้วยคิ้วนะครับคิ้วล้อจากงานน้ากมลการยางนะครับของน้ากมลก็จะมีคิ้วล้อ 2 สีนะครับสีดำเงาแล้วก็สีดำด้านนะครับส่วนที่ขายดีที่สุดจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ขายดีที่สุดครับใส่กันค่อนข้างเยอะเลยครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างคันนี้ลูกค้าใส่ตัวเป็นครอบกระจกนะครับเป็นผ้าลาย F1 เหมือนกันนะครับก็เงาเงาฉ่ำๆผ้าลายเดียวกันกับตัวฝากระโปรงกันเลย บันไดข้างก็จะสีออกดำๆเทาๆนะครับก็จะเข้ากับสีตัวรถแล้วก็สีล้อแล้วก็สีคิ้วเลย ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลัง ก็จะมีชายล่าง ตรงนี้ นี่เลยครับช่วงเซ็นเซอร์ด้านหลังเลยครับ ชายล่างตัวนี้เป็นของงานน้ากมลเช่นกันนะครับผ้าลาย F1 เงาเงาฉ่ำๆนะครับช่วงล่างคันนี้นะครับด้านหน้านะครับมีใส่ปีกนกบนด้วยนะครับปีกนกบนซ้ายขวานะครับด้านหน้าเป็น โช้ค Profender นะครับ Queen Series ด้านหลังเป็น Mickey Black sub tank นะครับ ตัวนี้เลย ท่อครับอยากแนะนำเลยครับเซฟิลแนะนำเลยเป็นท่อ JDC นะครับของพี่แอน JDC ครับ JDC Titanium นะครับตัวนี้ใส่กับ Mu-X ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันครับ ในส่วนของภายในนะครับภายในตัว Phantom Collection นี้เราจะเป็นสีดำนะครับจะเน้นเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นรุ่น Ultimate ที่เป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ Phantom ที่ไม่ใช่รุ่นพิเศษที่เปลี่ยนสีก็จะเป็นออกสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลบาวน้ำตาลกาแฟในส่วนของ Phantom ก็จะเป็นเน้นเป็นสีดำนะครับดำดำเงาเงาครับคอนโซลดำนะครับเป็น soft หนังนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะเป็น soft touch นิ่มๆแบบนี้เลยครับตัวพวงมาลัย multifunction นะครับเต็มหมดทุกระบบนะครับ ก็จะเริ่มจากตัว switch control นะครับควบคุมส่วนของเครื่องเล่นนะครับขนาดหน้าจอ 9 นิ้วของเรา ก็จะมีปุ่มรับสายวางสายปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นสัญญาณวิทยุจากพวงมาลัย multifunction ของเราฝั่งนี้ได้เลยครับในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ใช้งานในส่วนของการตั้งค่าของหน้าปัด MID นะครับ3ปุ่มด้านล่างนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับผม ในส่วนตรงนี้ ครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอของเรานะครับ มาในขนาดหน้าจอ 9 นิ้วนะครับ มีฟังก์ชันก็จะมีวิทยุนะครับ USB iPad Bluetooth VTR นะครับสำหรับตัว Android นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อตัวMiracast สำหรับการสะท้อนหน้าจอเข้าเครื่องเล่นได้นะครับ ส่วน Apple CarPlay ก็ไม่น้อยหน้าครับผมก็จะมี Apple CarPlay นะครับ ถ้าลูกค้าเชื่อมบลูทูธก็เราก็สามารถเชื่อมได้โดยที่ไม่ต้องเสียบสายเลย เป็นเชื่อมแบบไร้สายได้เลยนะครับ ส่วน Android Auto นะครับจะต้องเสียบสายผ่านตัวนี้ ครับผ่าน USB ด้านล่างนะครับ USB ด้านล่างเราเสียบตัว Android Auto ได้เสียบชาร์จแบตได้นะครับ แล้วก็สาย AUX ได้จากด้านล่างครับ ฝั่งนี้จะเป็น power outlet นะครับ 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับ ฝั่งนี้สามารถเสียบตัวที่ชาร์จเพิ่มเติมได้ หรือเสียบเป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถได้นะครับ ส่วนแถบด้านนี้ลูกค้าชอบถามกันเยอะว่ามันคือไฟอะไรเตือนอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนสถานะนะครับ Airbag ฝั่งข้างคนขับคือฝั่งด้านนี้นะครับ ที่ทางตีเพชรเขาผลิตออกมาทำให้มีการเปิดปิดได้ก็คือในกรณีลูกค้าอาจจะมีเด็กเล็ก หรือจะมีคาร์ซีทที่จะต้องตั้งด้านหน้า พอเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วตัว Airbag จะได้ไม่พุ่งมาโดนเด็กครับเขาเลยทำให้มีการปิดเปิดมานะครับสำหรับในการปิดเปิดตัว Airbag หรือถุงลมนิรภัยฝั่งนี้นะครับก็จะใช้ในส่วนของกุญแจ keyless ของเรานะครับ ก็จะมีสลักดึงตรงนี้ครับดึงออกมาปุ๊บ ก็จะได้เป็นกุญแจครับเราก็จะเปิดเก๊ะฝั่งข้างคนขับได้เลยครับเนี่ยตัวเปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้เลยใช้ตัวกุญแจขันเพื่อเปิดหรือปิดได้เลยนะครับสำหรับตัว Airbag หรือถุงลมนิรภัยนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถปิดได้แค่ฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่งข้างคนขับนะครับ ฝั่งคนขับปิดไม่ได้นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ ก็จะมี PRND นะครับ เกียร์ D ครับผลักมา manual ก็ผลักด้านขวาได้เลยนะครับ shift change เกียร์เพิ่มบวกลบได้เลยนะครับ ถึงเกียร์ 6 เลยถึง 6 speed เลยสำหรับตัวเกียร์อัตโนมัติของเรา ฝั่งนี้ก็จะเป็น parking aid นะครับ parking aid ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่สำหรับที่ลูกค้าต้องการปิดเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดหลัง 4 จุดที่ไม่ต้องการให้มันเตือนบ่อย หรือไปที่รถติดๆมากๆ แล้วมันเตือนบ่อยเกินไปเราสามารถปิดได้ ครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัว เบรกมือไฟฟ้านะครับ อันนี้คือดึงเบรกมือขึ้นก็คือล็อกตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ กดลงก็คือปลดล็อกเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับ ต้องการใช้ระบบเราจะต้องกดค้างเพื่อเปิดระบบก่อนนะครับ ในส่วนของ auto brake hold ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น push start นะครับ กุญแจ keyless พร้อม push start นะครับ ฝั่งด้านล่างใต้วิทยุของเราก็จะเป็นในส่วนของระบบ ปรับอากาศทั้งหมดนะครับ เราสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ นี่ครับฝั่งนี้ 21.5 ฝั่งนี้ 18 นะครับ ต่ำสุด 18 องศานะครับ สูงสุด 32 องศา เราสามารถปรับแยกได้เลยนะครับ แบบเป็น no touch โอเค เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับในส่วนของ Mu-X Phantom Collection ของเรานะครับเซลฟิลมีโปรโมชั่นนะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 149,000 บาทเท่านั้นครับ พร้อมแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักเพจหรือโทรที่เบอร์ 093 นะครับ 469 0537 นะครับ เพจ Facebook ของเซลฟิลนะครับก็เซลฟิลอีซูซุป้ายแดงได้เลยครับ search หาเจอแน่นอนครับผม วันนี้เซลฟิลขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ